ต้องบอกว่าวันนี้นะคะต้อง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขออภัยนะคะเช้าวันนี้นะคะยังไม่สามารถที่จะยกมือมาสวัสดีได้เพราะว่าเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไมค์ไม่ว่าจะเป็นร่มหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รู้สู้ภัยฝ่าวิกฤตไลฟ์นะคะถ้าคุณผู้ชมจำได้ค่ะเรานะคะได้ค้นทีมงานนะคะมาที่ภาคอีสานตั้งแต่เมื่อวันอังคารแล้วนะคะก็ไปดูสภาพน้ำท่วมกันที่จังหวัดนครราชสีมานะคะเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่อุบลราชธานีจริงๆวันนี้เนี่ยนะคะเรามีแผนที่จะไปดูน้ำท่วมนะคะที่จังหวัดชัยภูมิแต่ว่าตั้งแต่เมื่อคืนตอนตีห้านะคะจนถึงตอนนี้ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีเราก็เลยอยู่ปักหลักรายงานสภาพน้ำท่วมที่นี่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะและต้องบอกว่าวันนี้นะคะในช่วงระหว่างวันเนี่ยทางทีมงานของเราได้มีโอกาสไปเก็บภาพสภาพน้ำท่วมมาฝากคุณผู้ชมด้วยไปติดตามภาพด้วยกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอวารินชำราบส่งผลให้น้ำเนี่ยระบายไม่ทันนะคะเกิดน้ำไหลท่วมขังบนถนนสำคัญหลายสายนะคะโดยเฉพาะที่บริเวณถนนหน้าห้างโลตัสวารินชำราบ
จราจรจราจร จราจรแป๊บนึง
และถนนหน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีน้ำท่วมขังสูงเกือบห้าสิบเซนติเมตรนะคะรถเล็กเดินทางผ่านไปด้วยความยากลำบากค่ะ
มีมี แป๊บนึง
พอถึงช่วงเที่ยงก็เริ่มจะดีขึ้นหน่อยนะคะฝนเริ่มลดลงการระบายน้ำเริ่มดีขึ้นแล้วก็สภาพน้ำท่วมก็เริ่มจะคลี่คลายแต่ว่ายังมีชาวบ้านบางส่วนนะคะที่ต้องประสบกับภาวะน้ำท่วมซ้ำซาก
มีมี แป๊บนึงนะพี่ตุ้ง งั้นเข้าได้พี่พี่พี่นี่ก่อนนะ
ซึ่งก็คือจุดที่บริเวณที่เป้ยืนอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าด้านหลังอยู่นี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตชี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นสักนิดนึงนะคะด้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นอุโมงค์ส่งน้ำนะคะต้องบอกว่าเป็นอุโมงค์ส่งน้ำที่รับน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยม่วงนะคะก่อนที่จะไหลลงสู่คลองมูลน้อยค่ะคุณผู้ชม และต้องบอกว่าที่บริเวณอุโมงค์ปลายส่งน้ำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเขาจะมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะค่ะคุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะเวลาที่แอ่งกระทะเนี่ยมันมีน้ำไหลเข้ามาเอ่อล้นเต็มไปหมดเนี่ยก็จะส่งผลให้น้ำเนี่ยจะไหลออกทางข้างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่บริเวณอยู่ด้านข้างนี่นะคะได้รับผลกระทบน้ำท่วมหนักค่ะและที่สำคัญก็คือเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยซึ่งอยู่ในบริเวณที่น้ำท่วมหนักซ้ำซากเนี่ยแล้ววันนี้เนี่ยเวลาที่น้ำท่วมบ้านเขาเขาไปอยู่ที่ไหนกันนี่เลยค่ะทางซ้ายมือเรากันเลยจะเป็นเหมือนศูนย์ที่พักอพยพนะคะเขาจะมีประจำกันเลยค่ะคุณผู้ชมมีอยู่ห้าหลังนะคะชาวบ้านที่นี่เขารู้กันดีเพราะว่ามันเกิดน้ำท่วมซ้ำซากทุกครั้งเวลาที่ฝนตกหนักแล้วระบายไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าพี่น้องเขามีความเป็นอยู่อย่างไรกันบ้างนะคะนี่ขนาดเรามาไม่ได้อยู่ประจำนะยังรู้สึกทุลักทุเลเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ขึ้นมาอพยพมาอยู่แถวนี้เหรอคะ ขึ้นมาตอนไหนวันนี้มามาตั้งแต่วันนี้ปะคะ
ตอนบ่าย
ช่วงบ่าย
มาวันนี้ค่ะ
มาวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วปกติน้ำท่วมแล้วแม่ต้องขึ้นมาอยู่วันนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ ทุกปีเลยค่ะ
ทุกปีเลยใช่ไหมคะโอ้ทีนี้ในส่วนของกรมอุตุเขาก็มีการเตือนภาครัฐเขาก็มีการเตือนไหมคะแม่ว่าเอ้ยน้ำจะท่วมเราต้องเตรียมตัวอะไรกันไหมคะ
ค่ะ มีอยู่ค่ะ เขา ปักหลักอยู่ริมมูลนะคะ เขาเตือน
อ๋อปักหลักอยู่ริมมูลอืม
มาดูทุกวันทุกวันนั่นแหละ
อืมอืม
แต่ น้ำมันมาแรงเกินไป
ค่ะ
ก็เลยได้ย้าย
ได้ย้ายใช่ไหม
ค่ะ ปีปีหกสาม ก็ย้ายอันปลายเกือบปลายปีนั่นแหละ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ได้อยู่ข้างบนนี่สองเดือนก็กลับ
โอ้โหอยู่บนนี้สองเดือนเลยเหรอเห็นเขามีเป็นหลัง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 แล้วแม่หลังไหนคะเนี่ย
ค่ะ หลังนี้ค่ะ
เหรอเหรอขอเข้าไปดูบ้านหน่อยได้ไหมเป็นยังไงบ้างอยู่สบายดีไหมอยู่กันกี่คนเนี่ย
ได้ค่ะ อยู่กันห้าคนค่ะ
ห้าคนเลยเหรอคะโอ้
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูตามไปดูเลยค่ะคุณผู้ชม
ลูกยังไม่ได้ย้ายขึ้นมา
ค่ะค่ะเดี๋ยววางโลกเป็น
แต่ยายกับหลานกับตากับ
อ๋อโอ้
ข้าวอยู่
อ๋อโอเคกำลังกินข้าวกันอยู่พอดีเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค อ๋อโอเคก็คือเขาก็จะมีเต็นท์ให้แบบนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็
ซี จีประเด็นแท้ไหน
ค่ะ
ที่เหลือเราก็ขนของเรามาเองเท่าที่เราจะขนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่เราเรา
ไฟเบาหน่อยได้ไหมครับ
ใครช่วยขนกันบ้างคะเนี่ย
อัน ทหารด้วยแล้วก็
อ๋ออ๋อ
เทศบาลด้วยค่ะ
ค่ะค่ะโอ้แล้วต้องอยู่ที่นี่เป็นเดือนเดือนเหมือนกันห่วงบ้านไหมคะเนี่ย
ห่วงค่ะ
อ๋อก็ไม่ได้ไปทำแล้วไปทำงานไหมคะแม่
ตาไม่ได้ไปทำงานไปขายพวงมาลัยก็ ตั้งแต่วันพระขายวันธรรมดาไม่ได้ทำอะไรเก็บของเก่าขายค่ะ
อ๋อก็คือ ทำบ้างไม่ทำบ้างเนาะ
ค่ะ
เอาแล้วแล้วอยู่ที่นี่เอาอะไรกินล่ะเนี่ย
ก็ นายกคนมาแจกข้าวนะ
อ๋อก็มีข้าวมาแจกให้เขามาแจกให้ทุกวันไหมคะแม่
จ้า ช่วงนี้เพิ่งมามาวันแรกค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าอยู่นี่เพิ่นก็มาทุกวัน
มาทุกวันใช่ไหมคะอ๋อ
ดูแลทุกหน่วยงานดีอยู่ค่ะ
โอเค อ่าได้แล้วเดี๋ยวเราไปคุยข้างนอกดีกว่าให้น้องๆกินข้าวนะแม่มาตามมาคุยด้วยกันแล้วตอนนี้อยากได้ความช่วยเหลืออะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ช่วยเหลือก็เป็นอย่างนี้แหละต้องการข้าวกินนี่แหละค่ะ
อยากได้ข้าวเนาะ
ค่ะ
โอเคแล้วในส่วนของบ้านเราอยากกลับบ้านยังไงอยากแบบว่าเอ้ย
ยาก็ยังไม่
ทุกปีไม่ต้องน้ำท่วมดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยไหม
ค่ะดีใจถ้าไม่น้ำไม่ท่วมค่ะ
โอ้โอ้โอ้แล้วแม่คิดว่าทำยังไงน้ำถึงไม่ท่วมอ่ะ ต้องทำยังไงแม่ว่า
ต้อง ทำตลิ่งริมมูลแถว แถวที่น้ำมันดันขึ้นมา แถวสะพานนี่นะที่ไปดูนั่นล่ะ
อืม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 
ต้องมีโครงการถึงจะไม่ท่วมค่ะ
คืออยากให้ทำตลิ่งถึงจะไม่ท่วมใช่ไหมนี่ในความความคิดเห็นของแม่ใช่ไหม
จ้ะต้องต้องทำทำอุโมงค์ลงไป
อ๋อ ทำอุโมงค์ลงไป
ค่ะ
ก็คือทำอุโมงค์ให้มันน้ำมันไหลออกไปไม่งั้นมันก็จะเข้าบ้านเราว่างั้น
ค่ะ
อ่าโอเคโอเคได้คุณแม่ดูแลสุขภาพนะคะเดี๋ยวหนูขอไปเยี่ยมบ้านอื่นบ้างดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะแม่ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมอีกตรงนี้นะคะมีเป็นหนึ่งหลังนะเขาบอกว่าบนนี้มีด้วยกันห้าหลังนะคะเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังอื่นกันเนาะโอ้เมื่อกี้ก็เป็นคุณยายนะคะอยู่กับลูกๆหลานๆนะคะอ้าวมีมีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ขนของมาเยอะแยะเลยอันนี้จากที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจากเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ
อ๋อเทศบาลนครอุบลราชธานีใช่ไหมคะอ๋อโอเคโอเค
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วเรากางเต็นท์อย่างนี้กันกันบ่อยไหมคะ
ก็ทุกปีอะค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดแรกด่านแรกชชาวบ้านที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้คือชาวบ้านชุมชน
ทุกปี อืมอืม
เอ่อ วังแดง วังแดงค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ก็จะรับน้ำเป็นด่านแรกของของของเราของในเขตเทศบาลเรา
อ่าอ่า ค่ะค่ะแต่จริงๆชาวบ้านที่นั่นน่าจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าเห็นตรงนี้มีแค่ประมาณห้าหลังแล้วที่เหลือเขาไปอยู่ที่ไหนกันเหรอคะ
ที่เหลือยังอยู่ในพื้นที่อยู่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการเต็นท์เพิ่ม
ทยอยอ๋อ
แล้วก็จะทยอยขึ้นมา เพราะบางคนเขายังอยู่ได้เขาห่วงทรัพย์สินเขาอะเนาะค่ะเขาก็ยังไม่ลง
อ๋อเข้าใจเนาะอืมอืมเข้าใจค่ะ
ยังไม่ขึ้นมา แต่พรุ่งนี้เราจะกางเต็นท์เพิ่มเพราะว่า
อืม
ไม่แน่ใจว่าพายุนี่
ค่ะค่ะ
จะจะดีขึ้นไหมแต่ดูตามข่าวแล้วเนี่ยจะดีขึ้นพรุ่งนี้จะสลายตัวค่อยๆดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
โอ้งั้นขออนุญาตถามนะแบบคนอยากรู้อะเนาะอยากถามนิดนึงว่าปกติเนี่ยเมื่อกี้ถามแม่แม่ก็บอกว่าทุกปีก็เป็นอย่างเงี้ยต้องย้ายขึ้นมาย้ายขึ้นมาทีนี้เราไม่มีวิธีการจัดการที่แบบมันถาวรเหรอไม่ต้องแบบท่วมทีย้ายทีท่วมทีย้ายทีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตอนนี้เรื่องเรื่องเรื่องอย่างนี้คือมันมันมันอยู่กับริมริมน้ำนะคะมันเรื่องของของของตัวธรรมชาติตัวเนี้ยก็ยากแต่จริงๆเรามีจุดตอนนี้เรากำลังเทศบาลนครเรากำลังทำจุด
อืม ค่ะเข้าใจ อืมอืม อืม อืม อืม
ที่จะให้พวกที่อยู่ชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำนี่ขึ้นมาอยู่ แต่เดี๋ยวจะทำสำรวจอีกทีนึง
อืม ค่ะค่ะ
อยู่ทางด้านโซนทางทางด้านทาง
อืม
ทางแถวทางวัดใต้ทางโน้น
ใช่ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงเนาะ
ค่ะ มีอยู่ค่ะ
ค่ะ
มี
เหมือนเขาบอกว่าอยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนคุณผู้ชมอยู่ใกล้น้ำก็อย่าไปกลัวน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องสู้กันไปแต่ว่ายังไงทางหน่วยงานของภาครัฐเทศบาลนี้ไม่ทิ้งอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้หอบข้าวหอบของมาแจกกันเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาแจกกันบ้างคะเนี่ย
วันนี้มีข้าวกล่องค่ะตั้งแต่เช้าเที่ยงแล้วก็ตอนนี้รอบเย็นค่ะ
ข้าวกล่องใช่ไหมคะ อืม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 
ก็เอาเอามาดูแล
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ปีนี้ก็ถือว่าพิเศษกว่าทุกปีนะเพราะว่ามันจะเป็นช่วงน้ำท่วมแล้วมีโควิดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
การจะเข้าไปดูแลใกล้ชิดก็อาจจะทำไม่สะดวกเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปแจกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินตามไปด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้
ค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะคุณผู้ชม อ่ะไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็พาไปที่ศูนย์อพยพนะคะตอนนี้มีด้วยกันห้าหลังนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เยี่ยมหลังแรกไปแล้วนะคะพามาดูหลังที่สองนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อนี่เขามอบเขามอบข้าวกันอยู่นะคะ โอเคโอเคอยู่อยู่กันกี่คนคะเนี่ย
หกคนค่ะ
โอ้หกคนเลยแล้วห่วงบ้านไหมอ่ะ
ห่วงค่ะ
เออแล้วแล้วมีแบบแอบแวบๆกลับไปดูบ้านบ้างป่ะ
ไปดูอยู่ค่ะ
ไปดูบ้านน้องห่วงของเนาะโอโอเคขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมเออเข้ามาในนี้นี่อยู่หกคนนะก็กว้างขวางก็
เหลือลูกอีกสองคนยังไม่ได้ไปรับค่ะ
อ๋ออ๋อที่เห็นนี่ก็คือของที่ขนมาได้เท่าที่จะขนไปได้ก่อนใช่ไหมที่เหลือก็คือไว้ที่บ้านก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ ก็อาจจะไม่สะดวกสบายมันอยู่ที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมทุกปีไหมอะมาอยู่บนนี้ทุกปีป่ะ
ทุกปีค่ะ
ถามจริงนะไม่คิดจะย้ายไปอยู่ที่อื่นหรอ <laughs> จะได้ไม่ต้องย้ายมาแบบวันนี้ตลอดตลอดคืออยากไปย้ายไปอยู่ที่อื่นไหม
ก็ ไม่ค่ะเพราะเราเคยอยู่ใช่ค่ะ
มันเป็นบ้านเราใช่ไหมอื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 ม
มันเป็นบ้านของเราเองก็อยู่นี่สบายอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วอยากอยาก อยากไหมที่แบบเออมีการแบบแก้ไขปัญหาแบบถาวรไม่ต้องย้ายขึ้นมาทุกปีเวลาน้ำท่วมอ่ะ
หนูก็อยากอยู่ค่ะถ้ามีถ้ามีคนเขามาทำให้ก็อยากมีการแก้ไขปัญหาไม่ให้น้ำท่วมนะคะเพราะบ้านเรามันก็ชำรุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
อืมอืม อืม อืม เนาะเนาะ อืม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 
<laughs> อยู่เฉยก็ได้
<laughs> ยิ้มเลยตัวเล็กโอเค แล้วอย่างนี้เวลาที่เรากลับไปบ้านแล้วบ้านเราที่มันชำรุดเนี่ยเราเราได้รับเงินช่วยเหลืออะไรไหมคะ
ทางเทศบาลเขามีเงินชดเชยค่ะชำรุดบ้านของเราเขาให้เราอยู่ค่ะ
เขาช่วยให้ใช่ไหมอ๋ออ๋อ โอเคเขาก็ดูแลเนาะ
ดูแลทุกอย่างค่ะ
อืมแต่แต่จริงๆแล้วไม่มีจะดีกว่าหมายถึงว่าไม่มีไม่มีไม่มีน้ำท่วมจะดีกว่าเนาะเอาละเอาละโอเคก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะขอให้กลับไปอยู่บ้านเร็วๆนะ
ไม่มีน้ำท่วมจะดีกว่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไม่กวนกันแล้วเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะไป โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไปบ้านไหนต่อคะเนี่ย อ๋อนี้มามอบนะคะ ค่ะตอนนี้ที่ขึ้นมาอยู่บนนี้กี่คนแล้วคะ
สามครัวเรือนนะฮะ
สามครัวเรือนก่อนนะคะค่ะ
สามครัวเรือนก็ประมาณเกือบยี่สิบเกือบยี่สิบ
โอ้เกือบยี่สิบคนนะ
แต่ก็ยังยังยังมาไม่ครบยังมาไม่ครบ
ยังมาไม่ครบทยอยมาเนาะเพราะว่ามันเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเมื่อเช้านี้ที่หนักๆใช่ไหมคะ
ทยอยมา ใช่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 
อืม โอเค นี่ล่ะคุณผู้ชมนี่ก็บอกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะเวลาที่เจอภาวะที่ยากลำบากเนี่ยความช่วยเหลือก็จะเข้ามานะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็เป็นการช่วยเหลือระยะยาวนะที่ที่ว่าจะได้ไม่ต้องมาย้ายขึ้นมาอยู่บนนี้บ่อยๆแล้วก็ไม่เกิดเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซากนะคะค่ะ ค่ะมา คุณแม่ถามอีกทีนึงโอ้ยมีข้าวมาส่งแล้ว คาดว่าวันนี้เห็นเขาบอกว่ามันจะมีพายุเข้าวันนี้กับพรุ่งนี้แม่คิดว่าเราจะได้กลับไปอยู่บ้านวันไหนเนี่ย
ประมาณประมาณเดือนไหนตา
โอ้ยอยู่เป็นเดือนเลยเหรอกะจะอยู่อยู่วันนี้เป็นเดือนเลยเหรอเพราะว่า
น้ำ
ครับ
ถึง
ยังไม่
เป็นเดือนนึงครับ
ค่ะน้ำไม่ลดเลย
อ๋อ คือฝนมันจะหายไปก็จริงแต่น้ำมันยัง
ใช่
น้ำ
ไม่ลด
ยังไม่
ใช่
อืม
ลด
ครับ
น้ำมันยังไม่ลด
น้ำลดแล้วก็ไปล้างบ้าน ไปทำความสะอาดบ้านถึงขนของลงไปอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะโอ้แล้วปกติเวลา
ปีหกสามก็อยู่สองเดือนครับ
ค่ะ ค่ะสองเดือน
อืม
สองเดือนครับผม
เลยนะโอ้ยอย่างนี้บางทีของที่มันจมน้ำไปถึงก็ใช้ไม่ได้เสียหายเนาะ
ครับใช้ไม่ได้ครับ
อืมถามแอบถามนิดนึงแล้วเราได้เงินช่วยเหลือไหมคะในการซ่อมแซมบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ครับ
ได้ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะได้อยู่
อืมแต่พูดถึงว่าไม่มีน้ำท่วมก็ดีกว่าเนาะก็ไม่ได้
ครับ
ค่ะค่ะ <laughs>
อยากได้เงินช่วยเหลือเนาะอยากอยู่แบบชีวิตปกติเนาะ
ใช่ครับ
จ้า
อืมโอเค
มันเหนื่อยลำบากเหมือนกัน
อืม
ค่ะค่ะ
ขนขึ้นขนลง
ขนขึ้นขนลงเนาะ
ยิ่งแก่
ครับ
อืมอืมอืมอ่าก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเนาะเอาละค่ะโอเคก็คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้ฝนตกหนักจริงๆค่ะด้วยอิทธิพลของพายุนะคะที่พัดมาจากประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะอย่างที่เราทราบกันดีเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาก็ได้ประกาศแล้วนะคะว่าวันนี้
จ้า ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ กันยายนรวมถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบห้า กันยายน สอง วันนี้จะมีฝนตกหนักนะคะและทำให้หลายพื้นที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะอาจจะเกิดน้ำท่วมหนักได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะยังไงช่วงนี้ออกไปไหนนะคะก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังอย่าลืมหยิบร่มนะคะหรือว่าชุดกันฝนติดไปด้วยแต่ถ้าจะให้ดีก็อยู่บ้านดีกว่าค่ะช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะออกไปไหนก็ฝนตกเปียกเฉอะแฉะอยู่บ้านน่าจะดีกว่านะคะสำหรับแต่สำหรับพี่น้องนะคะที่อยู่ในเขตภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะคะรวมถึงภาคตะวันออกที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนักนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันจะมีโรคที่มาจาก ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมอีกด้วยนะคะและในในขณะเดียวกันก็ยังมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนนะคะให้ผ่านพ้นทุกทุกวิกฤตไปได้ด้วยดีนะคะคุณผู้ชมและต้องบอกว่าในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพรุ่งนี้ค่ะรายการรู้สู้ภัยนะคะทางช่องดิจิทัลหมายเลขสาม ThaiPBS ค่ะเราก็ได้ทำสกู๊ปพิเศษนะคะเรื่องเกี่ยวกับการถอดบทเรียนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของจังหวัดอุบลราชธานีสามารถติดตามได้นะคะทั้งหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นช่องดิจิทัลหมายเลขสาม ThaiPBS นะคะหรือว่าทางช่อง F เอ่อ หรือทางช่องศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัตินั่นเองนะคะ Facebook ทางช่องศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัตินั่นเองค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวก่อนจากกันนะคะพาคุณผู้ชมไปชม เขาเรียกว่าบรรยากาศยามเย็นของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งต้องบอกว่าระหว่างวันเนี่ยฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมหลายพื้นที่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทยอยลดลงแล้วนะคะตรงนี้ตรงนี้เริ่มลดลงแต่ว่าชาวบ้านที่ชาวบ้านเขาอยู่เนี่ยที่เขาต้องย้ายมาอยู่บนนี้มันยังไม่ลดลงเลยเขาบอกว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนกันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะโอเค แม้ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกนะบริเวณนี้ก็จะมีพระอาทิตย์ตกสวยงามเลยแต่วันนี้นะคะเผอิญเป็นวันที่ฝนตกก็เลยไม่ได้มีพระอาทิตย์มาให้คุณผู้ชมได้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้จะขอลาไปด้วยวิวสวยๆตรงนี้จากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะคุณผู้ชม พบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ